สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคน ถ้าชอบถูกใจในสิ่งที่ผมบอก ชอบช่องผมก็กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป วันนี้ผมจะมาพูดถึง เรื่อง ทำนายังไง ไม่ให้มีหญ้า เพราะว่า ผมก็อยากเห็นชาวนา ทำนามีแต่ข้าวนะครับ ไม่มีหญ้า อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือจากในรูปที่เห็นจากภาพแรกเลยครับ มาถึงปุ๊บเราก็ ใส่น้ำก่อนเลยครับ วิทน้ำใส่ ก็อย่างตามภาพเลยครับ วิทใส่ให้ท่วมแบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วพี่ๆน้องๆ ทุกคนก็ จะไถก็ได้จะปั่นก็ได้นะครับ แต่อันนี้ในคลิปผมทำเองทุกอย่างครับ อ่า หลังจากพี่ๆน้องๆทุกคนไถปั่นก็ให้น้ำมันเยอะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ผมก็เติมน้ำประมาณดังในภาพเลยครับ โชคดีนะครับที่ผมยัง เก็บภาพไว้อยู่ ยังถ่ายคลิปไว้อยู่ ผมเพิ่งจะมาเริ่มทำช่อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มาครับ จะอธิบายให้ฟังทำไมเราถึงใส่น้ำให้ท่วมหญ้าแบบที่ในภาพนี้นะครับ ถึงมันจะไถยากปั่นยาก แต่สิ่งที่เราจะได้มาก็คือว่า หลังจากเราไถเราปั่น เศษลูกหยงลูกหญ้าที่มันขาดจากต้นก็จะลอยไปแพะ ตะลิ่งครับ เดี๋ยวมันจะมีภาพให้เห็นเดี๋ยวผมจะบอกอยู่ตรงไหนครับ มันจะแพะตะลิ่งลอยตามน้ำไปครับ ไม่ฝังอยู่กับดินที่เดิมหรือติดโขดตามเนินต่างๆนะครับ ฉะนั้นผมถึงได้ย้ำบอกว่าให้ลองใส่น้ำเยอะๆแล้วทำดูครับ หลังจากใส่น้ำเยอะแล้วเราก็ จ้างคนมาไถหรือมาปั่น ก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนนะครับ แต่ผมเลือกทำเองไถเองนะครับทำเองทุกอย่างยันหว่านยันจบยันเกี่ยวแล้วครับ ยกเว้น รถเกี่ยวนะครับ ต้อง จ้าง พี่น้องมาเกี่ยวครับ อ่าตามภาพนี้นะครับ นี่เป็นนาป่านะครับที่ไม่ได้ติดชลประทาน ต้องขุดบ่อเอาเองนะครับ พูดให้เข้าใจกันก่อน เพราะว่าการทำนาของผม ผมต้อง ตั้งใจทำในแต่ละรอบให้มันได้ผลผลิตดีที่สุดและเยอะที่สุด เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ในการทำนาแต่ละรอบให้ฟัง ผมไป จังหวัดสุพรรณบุรีหรือแถวแถว ปลายน้ำ แถวแถวคนสุพรรณบุรีผมได้เห็นข้าวของพวกท่าน มีหญ้าเยอะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำ ลองให้พวกท่านไปทดลองทำดูนะครับ ก็ตามภาพเลย หลังจากเราไถปั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมน้ำเพิ่มให้เต็มขี้ไถขี้ปั่นแล้วนะครับ เสร็จแล้ววันที่เรา จะตีเองหรือจ้างเขามาตี เทือก เราก็ทำการแช่ข้าวนะครับ แช่ข้าวในที่นี้ก็คือว่า ถ้านาของตนเอง ทำ ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่ ก็ให้เราทำการแช่ในโอ่งหรือ แช่ในถังสองร้อยลิตรหรือถังผสมปูนก็ได้นะครับที่เป็นถังพลาสติก โดยการแกะกระสอบเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ เก็บเม็ดขี้ลีบ เก็บเม็ด หญ้าเก็บเม็ดต่างๆที่มากับพันธุ์ข้าวอันนี้ก็คืออีกหนึ่งประเด็นนะครับที่ทำให้ นาบ้านเรามีแต่หญ้านะครับ หรือที่ไหนก็ได้ครับมีแต่หญ้า นี่แหละครับคือต้นเหตุอีกเรื่องหนึ่งที่มันมากับตรงนี้ อ่า หลังจากเราไถเสร็จแล้วตีเสร็จแล้วก็ ปรับ ปรับหน้าดินนะครับอันนี้คือของผมปรับหน้าดินนี่ครับคุณเห็นอะไรดำๆที่เป็นเศษดำๆนี่ครับนี่แหละครับคือลูกหญ้าต่างๆที่ ถ้าเราไม่ใส่น้ำเยอะมันก็จะไม่ลอยมาติดตลิ่งไงครับ มันจะลอยไปติดตามโขดเนินต่างๆที่เห็นเนี่ยแหละครับมันก็จะแบบนี้จากนั้นเราก็ ตีเทือกกันลูบเทือกกันคราวนี้ ตอนเราทำขุกขิก น้ำ ตอนเราทำขุกขิก เมล็ดต่างๆก็จะฝังตัวอยู่ในเลนที่เราทำขุกขิกครับ หลังจากเราวางข้าวลงไปแล้วเราปล่อยน้ำออกคุมเลน คิดเลยครับว่ามันอยู่มันคุมอยู่มันอาจจะคุมอยู่ก็ได้ครับแต่ เสร็จแล้วคุณก็ต้องมาฆ่าถ้าฆ่าไม่ตายมันก็บานปลายจนคุมไม่อยู่จนเต็มไร่เต็มนา หญ้าแรกๆจะยังมองไม่เห็นหรอกครับมันจะไปเริ่มมีผลมีอาการให้เราเห็นก็ตอนเมื่อ สี่สิบห้าสิบ วันหรือข้าวจะออกแล้วนู่นแหละครับ แล้วเป็นไงครับก็ต้องเสียเวลาไปจ้างคนเก็บจ้างคนถอนหรือบางคนต้องวิ่งไปทำนาดงนาดำต้นทุนก็สูงไปอีกแหละครับนาหวานผมมองว่าต้นทุนต่ำที่สุดแล้วครับจากที่ทำมา นี่ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ ที่ผมทำอันนี้ผมก็ลูบเทือกเดี๋ยวผมลูบ ลูบเสร็จ ผมก็จะตีเทือกนะครับอ่าเรามาต่อครับ จากเราจ้างเขามาตีเทือกหรือเราตีเองก็แช่ข้าวแล้วนะครับแช่ตามที่ผมบอกเลย ทำสำหรับคนที่ทำนาไม่เกินสามสิบไร่นะครับ ก็แนะนำให้แกะข้าวออกจากกระสอบแล้วเทแช่เอานะครับ สมมุติว่าเราแช่สามโมงเช้า เราก็ ไปเอาขึ้นพรุ่งนี้ตอนสามโมงเช้าครับ ไอตอนวันที่เราเอาขึ้นเราก็จ้างเขามาลูบหรือเราลูบเองก็ได้นะครับลูบเทือกให้เลื่อม นะครับแต่ผมจะ ทำการใช้กล่องอันนี้ผมยังไม่ได้แช่ข้าวนะครับเพราะว่าผมจะแช่วันตี นะครับเข้าใจกันนะครับ จากเราเอาข้าวขึ้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ลูบเทือกให้เรียบร้อยนะครับ ข้าวขึ้นแล้วเราก็ไปลูบเทือกจากนั้น ตอนเราลูบเทือกเสร็จแล้วเราก็ดูน้ำนะครับว่าน้ำเรา ยังเยอะไหมยังท่วม กองดินกองเนินที่เราเห็นอยู่หรือเปล่าถ้าท่วมอยู่ก็ จบครับ พรุ่งนี้ก็ เจอกันครับหว่าน พรุ่งนี้เราก็ ชักล่องครับถ้า คนจ้างเขาก็อาจจะ ลูบชักวันเดียวเสร็จแต่ถ้าเป็นผมทำ ผมก็จะลูบอีกวันหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการหมักในตัวแล้วก็ไล่เลนเลยครับ ไล่เลนไล่พวกขี้เม็ดหญ้าอะไรออกไปนะครับ เดี๋ยวมันจะมีภาพให้ดูหมดแล้วครับขั้นตอนการทำ เสร็จแล้วหลังจากเราชักล่องเสร็จแล้ว ข้าวที่เราเอาขึ้นมาจากน้ำเมื่อวาน มันก็จะเริ่มงอกตาตุ่ม ถ้ายังไม่งอกก็ให้รอไปก่อนครับรอจนกว่ามันจะงอกตาตุ่ม หลังจากงอกตาตุ่มแล้วเราก็ ทำการหว่านได้เลยครับ ถามว่าถ้าน้ำเยอะเราจะชักล่องเราจะหว่านได้ไหม ก็แนะนำให้ปักธงก็ได้นะครับคือช่วงเวลาที่เรารอเมล็ดข้าวงอกเราก็เดินปักธงก็ได้ครับ แต่ผมใช้วิธีการนับก้าวเราเอาครับ นับให้ได้แปดก้าวแล้วก็เดินลงหว่านครับมันจะเป็นนามันจะเป็นข้าว เป็นการหว่านข้าวที่เสมอ จากที่ประสบการณ์ผมทำนะครับ จากริมหัวนาเดินไปแปดเก้านะครับของเราเองแล้วเราก็เดินลงไปหว่านเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นับไปอีกแปดเก้า นั่นคือช่วงตกของข้าวครับจากนั้นก็เดินไปอีกแปดเก้าแล้วเราก็หว่านครับ เป็นสิ่งที่ผม ทดลองทำมามันได้ผลครับแล้วก็สวยงามดีด้วยครับ หญ้ามันก็จะมาแพะตะลิ่งเนี่ยครับตามคาบต่างๆนี่แหละครับ ถ้าเรา กำจัดตอนนี้ได้แล้วผลที่จะตามมาต่อไปก็คือเมล็ดหญ้ามันที่เหลือจากพันธุ์ข้าวมันก็จะน้อยครับ ทำให้ เราดูแลจัดการได้ง่ายครับต้นทุนเราก็ต่ำไม่ต้องฉีดยาคุมเลนคุมแห้งคุมเปียกครับ เราก็ฆ่าในช่วงอายุ ข้าวได้ หกถึงเจ็ด วันเราก็ ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยครับ หลังจากฉีดยาฆ่าหญ้ากับกกแล้วก็ ให้เราทำการ รออีกวันสองวันก็ขึ้นน้ำไล่จากที่ต่ำเลยครับ อย่างเช่นนาผมตรงนี้ที่เห็นนี่ก็จากซ้ายมือนี่ต่ำผมก็รอจากซ้ายมือขึ้นไปยันขวามือครับ อันนี้ลองไปทดลองทำดูครับพวกพี่อยู่ติดชลประทานติดน้ำคงน้ำคลองพวกพี่ทำได้หลายรอบครับ ลองทดลองสักแปลงหนึ่งก็ได้ครับ เผื่อพวกพี่จะแก้ปัญหาเรื่องหญ้าเพราะว่าทุกวันนี้ผมเห็นนาที่ไหนก็มีแต่หญ้าครับผมก็ คือมันมันไม่ได้ปลูกข้าวแล้วครับเดี๋ยวนี้ เราปลูกหญ้ากันแล้วครับ ยาก็เอาไม่อยู่แล้วครับฉีดกันจนมันดื้อยาแล้วครับ เพราะแล้วยาเยอะปุ๋ยเปยก็ เรื่องยาเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับแต่ปุ๋ยกับฮอร์โมนผมก็บอกในคลิปเรียบร้อยแล้วว่าใช้อะไรบ้าง อ่าหลังจากผมลูบ ผมขูดดินหน้าดินเสร็จผมก็มาตีแบบนี้ครับ อย่างภาพที่เห็นเลย เห็นมั่งไม่เห็นมั่งก็ตีไปเถอะครับ ตีไปตีเพื่ออะไรครับเพื่อกวนเลนกวนเม็ดหญ้าให้มันขึ้นครับ อ่าตามภาพนี้เลยนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่มีงบมีทุนทำเองนะครับถ้าจ้างก็อาจจะไม่ได้แบบนี้หรอกครับแต่ ผมก็แนะนำให้คนที่จ้างใส่น้ำให้เยอะที่สุดครับ เชื่อผม ลองดูสักครั้งก็ได้ครับ ลองทดลองดูครับ ลองสังเกตเพื่อนบ้านคุณก็ได้ถ้าเพื่อนบ้านคุณแปลงไหนใส่น้ำเยอะๆแล้วทำ ยังไงก็ได้ครับสังเกตดีๆมันจะไม่มีหญ้าครับ นี่ครับหลังจากเราตีเทือกแล้วอ่าวันนี้ผมชักร่องแล้วนะครับนี่ครับชักแล้ว อ่าวันนี้แหละครับชักร่องเสร็จเราก็จะทำการหว่านวันนี้เลยนะครับนี่ครับ ร่องที่ผมชักก็จะเนียนประมาณนี้เนียนเนียนไหมครับน้ำเยอะๆมันก็เนียนครับเพราะว่าผม ตีลูบไปเมื่อวานแล้วก็มาชักวันนี้ครับ มันถึงได้ออกมาตามภาพดีนะครับผมยังมีวิดีโอเก็บให้พวกท่านได้ดูอยู่ ก็ผมบอกแล้วครับว่าผมเพิ่งทำช่องครับผมทำมาหลายรุ่นแล้ว แล้วก็ไล่ละกงละเกียนผมก็ทำมาหมดแล้วครับไอเรื่องแปดห้าแจ๊สมินผมก็อยากทำครับแต่สุพรรณเขาว่าพวกข้าวแจ๊สมินเขาไม่รับผมก็เลยไม่กล้าทำครับ ส่วนแปดห้าผมก็ทำมาแล้วครับ ไล่ละเกียนเหมือนกันครับมันทำ ไม่ยากหรอกครับข้าวอายุ ยาว แค่เราต้องรู้ครับว่าจุดอ่อนของมันคืออะไรอย่างเช่นพวกข้าวอายุร้อยถึงร้อยยี่สิบวันผมก็ทำคลิปไว้แล้วว่า ให้ดูแลช่วงแรกก็คือเรื่องเพี้ยครับให้ดูแลให้ให้หนักเลยครับ หลังๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ ดูแลเชื้อลงเชื้อราก็กินยากเพราะลำต้นมันแข็งครับอายุมันยาว ผมมีน้ำน้อย ดังที่บอกแล้วครับบ่อผมน้ำเนิ้ม มันจะแห้งแล้วครับเพราะว่าผมจะต้องเอาน้ำ ไปหล่อหญ้าแพงโกล่าให้งัว ไหนจะต้องทำนาเพราะผมเลี้ยงงัวไว้ด้วยไงครับ แล้วก็ปลูกหญ้าด้วย วิธีปลูกหญ้าก็อยากรู้ก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนทำคลิปบอกว่าเรา จะปลูกหญ้าทำหญ้ายังไงให้ทันงัวกินนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยครับเห็นไหมครับน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยตอนเราไล่เราทำอะไรลูกหญ้ามันก็จะลอยไปทั่วครับ หลังจากเราหว่านแล้วเราก็ รอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับหว่านข้าวแล้ว ก็ให้ทำการปล่อยน้ำออกครับ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับปล่อยน้ำออก เสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเราก็มานั่งแหวะแหวะน้ำตามรูปเลยนะครับถ้าชอบก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมมีคลิปมีคอนเทนต์ที่อยากจะบอก พี่ๆทุกคนเยอะครับเรื่องการทำข้าว ก่อนที่ผมจะ เสื่อมสลายความรู้ไปครับว่าไอเราก็ ทำตามความฝันพ่อแม่นะครับที่ปลูกฝังให้เราทำนาตามเขา ขอบคุณมากครับ